เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะเริ่มสักราชเอาชีวิตรอดใหม่ Mini World กันนะฮะซึ่ง Mini World เขาได้อัปเดตใหม่นะฮะนี่มีบ้านหลังหนึ่งแถมมาด้วยแล้วข้างหลังตัวนี้ก็คือป่าของเรานะฮะบอกเลยฮะรหัสภูมิประเทศอันนี้ดีมากเกมสวยขึ้นกว่าเดิมมาเริ่มกันเลยละกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Mini World อีกรอบหนึ่งนะฮะ ผมแท้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะ เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดใหม่กันนะฮะ เป็นซีซั่นที่ 7 นะฮะ ซึ่ง Mini World เนี่ยเขาก็ได้ปล่อยตัวเกมอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูจากหน้า main menu ก็น่าจะพอเดาได้ใช่ไหมฮะ เป็นอัปเดตเกี่ยวกับอะไร ติ๊กตอก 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 เป็นอัปเดตเกี่ยวกับหิมะนะฮะ ดังนั้นฮะ เดี๋ยวเราน่าจะมาเริ่มกันเลยแล้วกันฮะ เป็นซีซั่นที่ 7 โอเคป่ะ สารภาพนะ สมัยก่อน Mini World เนี่ย พอเขาอัปเดตใหม่เนี่ย มันทำให้เล่นยากมากขึ้นกว่าเดิม เข้าใจไหมฮะ ซึ่งก็หลายๆคนก็น่าจะบ่นเป็นเสียงเดียวกันนะฮะ ผมเองยังรู้สึกเลยว่าเล่นยาก แต่ว่าตอนนี้ฮะเขาได้ปรับแต่งให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะฮะ ดังนั้นฮะเรามากดสร้างโลกนะฮะ มาที่หมวดผจญภัย ใส่ชื่อโลกของเราให้เรียบร้อยนะฮะ กดเป็นสุ่มใส่รหัสภูมิประเทศตามนี้ได้เลย ซึ่งรหัสภูมิประเทศอันนี้คือเลือกมาแล้วนะฮะเขาเรียกว่าเป็นรหัสภูมิประเทศที่ว่าคัดสรรมาอย่างดี คือเราจะเกิดใกล้ๆไบโอมหิมะโอเคป่ะ แล้วมันก็ มันสวยงามอ่ะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันฮะว่ารหัสภูมิประเทศอันนี้เนี่ยฮะมันเป็นยังไง คืออันเนี้ยทีมงาน Mini World เขาก็มาแจกกันใน Facebook Page ซึ่งมันก็โอเคอะนะ อ่ะเปิดคู่มือการใช้งานสักนิดนึงแล้วกันฮะเผื่อใครยังเล่นไม่เป็น เรากดเริ่มเกมเลยแล้วกันฮะจะได้ไม่เสียเวลาเย้สารภาพไหมก่อนหน้านี้เนี่ยฮะอู้งอนเกม Mini World มากนะฮะไม่รู้จะอัปเดตให้มันยากไปไหนนะฮะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วโอเค อันนี้เป็นฉากเปิดตัวใหม่ของ Mini World นะฮะเปิดมาถึงปุ๊บค่อยๆตื่นแล้วก็มีน้องดาวสีเหลือง ตื่นแล้วตื่นแล้ว ในที่สุดคุณก็ตื่นแล้ว ฉันตกใจมากเลยโอ้ยน้องมาถึงก็โวยวายเลยเนี่ยตอนแรกๆทุกอย่างก็ราบรื่นแต่ก่อนที่จะมาถึงดาวจู่ๆก็มีพลังงาน พลังความว่างเปล่าจำนวนมากควบแน่นในช่องโหว่ดวงดาวเอาเป็นว่าเหมือนกำลังเดินทางจากอวกาศมาแล้วก็อยู่ดีๆวุบ what the mail นะฮะอย่าถามนะฮะไม่เข้าใจแล้วหลังจากนั้นก็กระจัดกระจายแล้วเราก็มานอนแองแมงอยู่ที่ดาวดวงนี้เป็นยังไงบ้างโอเคหรือเปล่า อ่ะเขามาสอนวิธีเล่นนะฮะด้านซ้ายบนเนี่ยฮะเป็นแถบ HP อ่ะโอเคก็เราก็จะข้ามอย่างรวดเร็วไปสีแดงสีเหลืองอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะฮะสีแดงก็คือหลอดเลือดโอเคป่ะส่วนสีเหลืองเนี่ยก็คือมันแบบแถบอาหารหรือแบบแถบพลังเราอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้อ่ะข้างล่างตรงนั้นก็เหมือนแบบเป็นแถบ item ลูกกิ้งเมาส์แล้วก็กินซะเกือบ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 โอเคเพิ่มเลือดเรียบร้อย ข้ามไปเลยได้ไหมฮะอ่ะสอนเดิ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 นหน้าถอยหลังซ้ายขวาอ่ะโอเคตึ๊บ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 อ่ะกระโดดกระโดดกระโดด อ่ะย่อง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 อ่ะหันซ้ายนิดนึงอ่ะหันขวานิดนึง อ่ะฉันอยู่ข้างบนฉันอยู่ข้างล่าง โอ้ยอ่ะอะไรเนี่ยทั้งหมดตรวจความเรียบร้อยโอเค คือเข้าใจไหมพออัปเดต Mini World ใหม่มาเนี่ยเขาก็จะมีแบบ tutorial นะฮะน้องดาวสีเหลืองอย่างเงี้ยคอยแนะนำอยู่อันนี้เหมือนจะเป็นบ้านที่ว่ามันแถมมากับตัวเกมด้วยนะเนี่ยอู้น่าสนใจเหมือนบ้านอันนี้มันจะโทรมๆอยู่ถ้าซ่อมนิดนึงมันก็น่าจะใช้เป็นฐานทัพชั่วคราว ชั่วคราว <laughs> ชั่วคราวเข้ากับถาวรใช่ไหม โอเคซึ่งเดี๋ยว อ่ะใครอยากจะอ่านก็อ่านไปนะฮะอยาก pause ก็เอาเลยฮะเป็นประตูมีพลังงานนู่นนี่นั่นเราเอาเป็นว่าเหมือนแบบเรามาจากต่างดาวแล้วยานของเราก็พังตุ้มแล้วเราก็มาติดอยู่ที่ดาวดวงนี้นะฮะเรื่องราวของเกม Mini World ก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ทำอ่ะแบบ เนี่ยฮะมี quest นู่นนี่นั่นอ่ะกลับไปที่ดาวนู่นนี่นั่นโอเค bye bye น้องแล้วเจอกันใหม่ชาติหน้าถ้าต้องการ bye bye ซึ่งเราก็เริ่มมาปุ๊บนะฮะ quest ก็เหมือนเดิมมั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะนี่ก็แป๊บนึงนะกดตัว คือจริงๆเนี่ยฮะเกม Mini World เนี่ยฮะเราตั้ง key ให้เหมือนเกม Minecraft ได้นะถ้าเกิดสมมติใครไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยแบบกดปุ่ม Q เพื่อโยน item อะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ไปตั้งได้นะฮะตัว E เพื่อเปิดกระเป๋าก็แล้วแต่นะฮะไปตั้งก็ได้เพราะว่าตอนแรกมันเป็นตัว B นะฮะอ่ะมาเริ่มเลย โอ้ยพูดมากกันเนี่ยฮะ เอาหน้าอยู่คนเดียวเออใช่อัปเดตใหม่ Mini World เห็นป่ะสวยไหมสวยคือถ้าเกิดคอมพิวเตอร์ใครแรงเนี่ยก็สามารถปรับให้มันสวยๆได้โอเคป่ะอันนี้ผม ปรับตามนี้เลยเห็นป่ะเราปรับเป็นขั้นสูงเห็นไหมฮะเราก็ปรับเป็นไกลแล้วก็เอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เปิดให้หมดเลยนะฮะดูสิฮะเป็นไงฮะสวยงามป่ะโอ้มีหมอกด้วยนะฮะแล้วก็ใบไม้เห็นป่ะฮะมันมีผิวๆกลางอากาศด้วยมองแสงแดดมันก็จะแบบแดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ แล้วก็ใบไม้นะฮะมันก็ผิวด้วย โอเคฮะเดี๋ยวมาเริ่มเลยแล้วกันฮะชื่นชมความสวยงามมากแล้วอันดับแรกฮะเก็บหินก่อนซึ่งเราจะต้องเก็บหินทั้งหมด3อันนะฮะเก็บตามพื้นโอเคเห็นป่ะน้องเขาก็จะตามมาแบบลำควานเราเป็นระยะนะ <laughs> อ่ะน้องเขามาสอนเราเล่นนะฮะไม่ถึงน้องดาว โอเค ก็ได้ อันนี้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นถัดไปก็คืออ่ะดูด้านซ้ายอย่าไปสนใจน้องฮะด้านซ้ายเห็นป่ะเขาจะเขียนอยู่ว่าให้เก็บวัตถุดิบไม้ก็เก็บไม้อ่ะเก็บ ภารกิจอ่ะปล่อยให้น้องมันพูดไปนี่ฮะเราก็จะเก็บไม้ตามนี้นะฮะนี่เก็บ โอเคมันอาจจะดูเก็บยากเย็นสักนิดนึงนะฮะโอเค แล้วหลังจากนั้นฮะด้านซ้ายมันจะเขียนอยู่ว่าให้ทำขวานหินโอเคกดเปิดกระเป๋าขึ้นมาฮะกดปุ่ม craft แล้วก็เลือกขวานได้เลยเนี่ยเห็นปะใช้หินแล้วก็ไม้กด craft ได้เลย เย้แล้วเราก็จะได้ขวานมานะฮะแล้วน้องก็พูดมากตามเดิมซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตตัดไม้แป๊บหนึ่งแล้วกันโอเคป่ะฮะการตัดไม้มันก็จะใช้เวลานิดนึงนั่นแหละฮะว่าด้วยความยากของการตัดไม้ Mini World เนี่ยฮะมันก็จะมีพวกแบบไม้เนี่ยแทรกอยู่ตามใบไม้เห็นป่ะฮะเราก็จะต้องแบบตัดให้หมดนะฮะแล้วมันก็จะมีผลไม้ด้วยไอ้ผลไม้พวกเนี้ยก็เอามากินได้โอเค ตัดไม้เสร็จเรียบร้อย ตัดไอ้พวกกิ่งไม้นี้ให้หมดฮะแล้วเดี๋ยวใบไม้มันจะร่วงลงไปเองหมดยังยังไม่หมด หมดยังคือปกติเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยเวลาเราทุบพวกนี้เสร็จอะไรเงี้ยเราก็จะได้เป็นไม้ที่เป็นกิ่งไม้ใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยเราจะได้เป็น item อันนี้ทั้งหมดแล้วนะเนี่ยไม่ว่าจะตัดไม้ยังไงยังไงก็ตามเราก็จะได้ไม้แบบเนี้ยเนี่ยเราก็จะได้ไม้มาเป็นแผ่นลักษณะคล้ายแบบนี้โอเคป่ะแล้วมันมีไม้ เครื่องรู้ผมรู้ฮะว่ามันเคืองใจที่ว่ามันมีไม้ร่องรอยอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็แบบช่วงแรกๆก็ต้องแบบทำใจนิดนึง <laughs> ไม่ถึงอ่ะช่วงแรกๆเราก็อาจจะแบบโอเคเก็บหินแถวๆนี้สักนิดนึงนะฮะแล้วก็ craft ที่ขุดดินซะหน่อยแล้วกันฮะปึ๊บโอเค ซึ่งที่ขุดดินเนี่ยฮะก็ใช้ในการต่อตัวได้ชั่วคราวโอเคป่ะฮะมันเหมาะมากๆสำหรับช่วงแรกๆนี่ฮะยืมต่อบล็อกนิดนึงฮะเราเคืองใจนะฮะเอ้ย เอ้ย ไม้จ๋าที่ล่องลอยอยู่จงออกไปให้หมดลืมบอกฮะเกม Mini World ใครยังไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์คำอธิบายใต้คลิปได้เลยฮะหรือ search ที่ App Store Play Store ได้เลยว่า Mini World มันก็เป็นเกมฟรีนั่นแหละฮะ คือลิงก์ข้างล่างก็จะกดก็ได้ไม่กดก็ได้คือเขาให้ผมแปะให้หน่อยก็โอเคได้แปะให้ก็แปะ <laughs> ก็โหลดจากด้านล่างก็ได้นะเผื่อสถิติของผมมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมา <laughs> สาระไม่มีอยู่จริงอ่ะตัดไม้ฮะแล้วหลังจากนั้นถัดไปเขาให้เราทำอะไรให้เรา craft แผ่นไม้นะฮะซึ่งแผ่นไม้โอเคก็คือใช้ไม้ลักษณะคล้ายแบบนี้เอามาทำแผ่นไม้ปอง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 โอเคแล้วหลังจากนั้นฮะพอเรา craft แผ่นไม้เสร็จเขาก็ให้เราวางบล็อกไม้1 2 3ก็ไม่รู้ให้เราวางเพื่ออะไรอะนะ <laughs> อ่ะวางเสร็จแล้วไงอ่ะเราก็ทุบออกนะฮะเพราะมันเกะกะมากเลย ตอนนี้ฮะอุปกรณ์พื้นฐานของเราเนี่ยมีแล้วอุ้ยกระต่ายเสียงหลงเลยนี่น้องกระต่ายอันนี้บอกเลยฮะเป็นกุญแจสำคัญในการอัปเดตล่าสุดด้วยเช่นกันฮะคือข้างหน้าตรงนี้เห็นป่ะฮะมันเป็นไบโอมหิมะถูกต้องป่ะฮะการที่เราจะเข้าไปในพื้นที่หิมะตรงนั้นเนี่ยเราจะต้องมีพวกเสื้อกันหนาวก่อนซึ่งเสื้อกันหนาวเราก็ <coughs> ต้องประสบอุบัติเหตุกับไอ้เจ้าน้องกระต่ายตรงนี้นั่นแหละน้องกระต่ายอ๋อเราไม่อยากแบบจัดการเธอเลยแต่ก็แบบเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนน้องน่ารักอ่ะมันแบบ <laughs> ไม่อยากทำอะไรน้องเลยคือแบบโมเดลตัวน้องแบบน่ารักนะฮะกลับมาเรื่อง Mini World ของเรากันต่อแล้วกันฮะเนี่ยบอกแล้วอย่าชวนคุยด้านซ้ายฮะมันจะเป็น quest อยู่ให้เราทำหอกหินนะฮะโอเคเราต้องหาหินเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะซึ่งเราก็หาแถวๆนี้แหละแป๊บหนึ่งนะอันนี้มันดอกไม้อะไรขอดูแป๊บหนึ่งนะอันนี้ดอกอะไรดอกระฆัง น่าจะเป็นดอกจากประเทศจีนอะไรเงี้ยฮะซึ่งก็เป็นดอกก็เหมือนแบบใช้ในการทำ วางไว้ก่อนแล้วกันนะฮะยังไม่จำเป็นก็แบบดอกไม้ตกแต่งบ้านนะจะให้ทำอะไรล่ะใช่อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างฮะที่หลายๆคนควรจะรู้จักกับมันแล้วบอกเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับอัปเดตอันนี้ฮะเก็บมาก่อนนะฮะมันเป็นเห็ดเรืองแสงเป็นแหล่งแสงถาวรของเราก็ว่าได้นะฮะให้เราเก็บมาก่อนโอเคป่ะเรายังทำอะไรกับมันไม่ได้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนถ้าเราเจอก็เก็บมาแบบนี้เนี่ยมันจะหาค่อนข้างง่ายนิดนึงนะฮะเก็บมาก่อนเลยแล้วระหว่างนี้ฮะถ้าเกิดสมมติเราเดินเดินไปเนี่ยแล้วเราเจอพวกฝ้ายพวกเนี้ยฮะก็เก็บมาด้วยเช่นกันนะฮะเพราะอะไรฮะสามารถใช้ในการทำเตียงได้อะเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนโอเคซึ่งฝ้ายเนี่ยก็เยอะเหลือเกินแล้วรู้สึกว่าอัปเดตใหม่เนี่ยไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าหญ้ามันดูสวยกว่าเดิมปะ โอเคอันนี้คือตัวอันปาก้านะฮะถ้าเราประสบอุบัติเหตุน้องนะฮะหรือถ้าเราฆ่าเขานั่นแหละฮะเราก็จะได้เนื้อนะฮะและอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิต ตัวแรดเหรอฮะ มันคือแรดมั้งนะฮะก็คือถ้าเราฆ่าเขา เราก็จะได้เนื้อเขาด้วยเช่นกันโอเคป่ะซึ่งเดี๋ยวเราก็คงเอาชีวิตรอดแถวๆนี้กันไปก่อนแล้วกันโอเคป่ะฮะข้าวโพดก็ อย่าเพิ่งเก็บแล้วกันฮะนี่เก็บไฟล์ไว้ก่อนเดี๋ยวเราอาจจะสิงสถิตอยู่ที่บ้านของเราเป็นสักระยะหนึ่งก่อนแล้วกันโอเคป่ะเพราะว่านะมันคือบ้านอันชั่วคราวของเราอะเขาเราทำหอกหินนะฮะดังนั้นฮะเราก็จะทำหอกมาก่อนแล้วเราก็ยังไม่มีหินเพิ่มเติมเลยอ่ะโอเคฮะนี่ฮะเราเจอหินเพิ่มเติมแล้วเราก็เก็บมานิดนึงฟึบนะฮะแถวนี้มีหินเยอะเลยแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้มืดแล้วนะฮะยังไม่ทันจะทำแมวอะไรเลยโอเคฮะเรามาคราฟหอกก่อนแล้วกันนะฮะฟึบโอเคแล้วเราก็ได้หอกเรียบร้อยฮะแล้วมันก็จะมี quest บอกว่าเอาลุย <laughs> เอาชนะสิ่งมีชีวิตอะไรก็ได้นะฮะอารมณ์ประมาณคือไปตบตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งนี่ดูนะดูนะดูนะเห็นป่ะฮะตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วนะดูนะโอ้โหมืดมากเลยหันไปแสงอาทิตย์ปุ๊บใกล้จะมืดแล้วทำไมแสงมันยังสว่างได้ขนาดนี้เนี่ย <laughs> แหมเป็นเกมที่บันเทิงดีจริงๆเลยอ่ะอันนี้คือบ้านอันชั่วคราวของเรานะฮะเราก็จะเอาคบเพลิงเนี่ยฮะคลิกขวาที่แคมป์ไฟตรงนี้นิดนึงอันนี้มันแถมมากับบ้านนะเราก็คลิกขวาปึ๊บโอเค แต่แล้วจากนั้นฮะเมื่อกี้เราได้เนื้อมาใช่ไหมอ่ะกินสักนิดหนึ่งฮะเอามาปิ้งก่อนตรงเนี้ยมันเป็นไฟอย่าเสลอเดินเข้าไปเด็ดขาดโอเคป่ะใช่ฮะดูด้านบนตรงนี้นิดนึงเห็นป่ะฮะคือเรายืนใกล้แหล่งไฟใช่ไหมดังนั้นฮะแถวนี้มันก็จะร้อนนิดนึงคือเข้าใจไหมมันมีระบบอุณหภูมิเข้ามาแล้วคือถ้าเกิดเราเข้าไปในพื้นที่หนาวมันก็จะหนาวอย่างแคมป์ไฟตรงนี้ร้อนอ่ะมันก็ร้อนแล้วตอนนี้ค่ำคืนมันก็แบบโอ้ยมืดตื้อๆเลยฮะเขาให้เราตบตัวอะไรก็ได้ใช่ไหมฮะดังนั้นฮะเราก็จะมาอัตตาเอน้องแป๊บหนึ่งนะฮะนี่มีน้องมีตัวอะไรอยู่แถวนี้ด้วยสวัสดีฮะ เราจะตบตัว อ่ะโอเคฮะข้างหน้าเราเจอศัตรูแล้วนะฮะหนึ่งตัว อันนี้เป็นอัปเดตใหม่ที่ว่าตัวละคร โมเดลมันก็เปลี่ยนไปด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะอาวุธอยู่นี่โอเคนี่ฮะเราก็จะ นี่แน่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 โอเคข้างหน้าตัวนั้นนะฮะไอ้ลูกตาตัวเดียวขอร้องอย่าไปใกล้เขาเด็ดขาดนะฮะคือเข้าใกล้เขาได้นะฮะแต่เขาจะตบเราคำแนะนำอย่าเข้าไปใกล้เขาโอเคป่ะไม่ว่ายังไงก็ตามนะฮะเรา ออกมาก่อนดีกว่านะฮะรู้สึกแถวนี้มันเริ่มจะตื่นเต้นแล้วนะฮะนู่นข้างหน้านั้นนี่ โอเคไอ้ข้างหน้ามีตัวอะไรตาสีฟ้าด้วยสีม่วงด้วยเขาให้เราทำคบเพลิงนะฮะดังนั้นฮะเราก็ทำคบเพลิงนิดนึงปึ๊บโอเค อะไรเนี่ยจุดกองไฟผมเพิ่งจุดไฟไปไหมอ่ะกดจุดใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ฮะแล้วเราก็ได้เนื้อมานะฮะจากการทำ quest เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเราอยู่ใกล้กองไฟจนตอนนี้ร่างกายของเราร้อนโอ้โหชีวิตไหนดูสิฮะถ้าเราร้อนเกินไปมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตร้อนแผดเผา จะทำให้ร่างกายเราอ่อนแอกว่าเดิมแต่ทำให้เราขุดเร็วกว่าเดิม ขุดเร็ว 25% นี่เห็นป่ะฮะเราก็ได้เนื้อมา2อันเราก็เอามาปิ้งนิดนึงตึ๊บตึ๊บโอเคแล้วเราก็ปิ้งเนื้อแป๊บหนึ่งแต่ระหว่างพวกเหล่า monster มันจะเข้ามาหามันจะเข้ามาหามันจะเข้ามาหามันจะไม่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 เอ๊ะ ไม่ได้ คืออยากจะบอกว่า monster พวกนั้นนะฮะเวลาเราปิ้งอาหารเนี่ยมันจะมาขโมยอาหารเราโอเคป่ะดังนั้นก็ระวังนิดนึงและสำหรับเกม Mini World เนี่ยฮะไอ้เจ้าคบเพลิงอันเนี้ยที่เราแปะเอาไว้เนี่ยฮะมันจะมีวันเวลาที่ว่ามันจะดับด้วยโอเคป่ะมันจะไม่เหมือนเกม Minecraft ที่ว่าพอแปะปุ๊บมันก็จะอยู่ถาวรดังนั้นฮะแหล่งแสงถาวรของ Mini World เนี่ยมันก็จะเป็นไอ้เจ้าโคมไฟอันเนี้ยโอเคป่ะฮะแล้วไอ้เจ้าโคมไฟอันนี้เนี่ยฮะเวลา craft เราจะต้องใช้ไอ้เจ้าเห็ด เรืองแสงอันนี้ด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ฮะใช้แหล่งแสงชั่วคราวกันไปก่อนมาดู quest ต่อไปกันฮะอันนี้คือเราจะต้องทำโต๊ะ craft ก่อนนะฮะซึ่งโต๊ะ craft มันก็ใช้ในการ craft ของนั่นแหละฮะเราก็ craft มาแบบนี้ วัสดุง่ายๆ craft มาเลย โอเค ซึ่งเราก็จะวางไว้ตรง นี้นะฮะมาดูกันฮะว่าเราสามารถ craft อะไรได้บ้างเห็นป่ะนี่เราสามารถ craft พวกไม้อย่างนี้ได้ด้วยระหว่างนี้ฮะเรามาแอบดูก่อนว่าไอ้เจ้าเห็ดเรืองแสงอันนี้เนี่ยเราสามารถเพาะพันธุ์มันได้หรือเปล่าคือถ้าเป็นเกม Minecraft เนี่ยอยากจะทำไฟเราต้องใช้ถ่านใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราต้องใช้พวก เห็ดนะฮะ แล้วเราจะหาเห็ดเพิ่มเติมได้จากไหน นั่นสินะเราปลูกเห็ดเพิ่มเติมได้หรือเปล่าอ่ะช่างมันฮะเดี๋ยวขอทำถุงนอนก่อนละกันนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้ข้ามช่วงเวลากลางคืนอันโหดร้ายไปฮะช่วงเวลากลางคืนมันก็ค่อนข้างโหดร้ายเพราะมันจะมี monster เกิดเรื่อยๆถูกต้องป่ะฮะโอเคถุงนอนมาทำยังไงต้องใช้เส้นใยพืชด้วยอ่ะโอเคฮะเส้นใยพืชทำยังไงก็ตัดหญ้าไปฮะโอเคนั่นแหละฮะเราก็ได้ถุงนอนเรียบร้อยนะฮะแล้วเราก็นอนข้ามคืน โอเคฮะเราก็ทำ quest เสร็จไปเรียบร้อยฮะซึ่ง quest แรกอันนี้เห็นป่ะฮะเสร็จครบ 100% เรียบร้อยเยี่ยมขอบคุณครับแล้วพอตอนเช้าฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะพวกเรา monster พวกนี้ฮะเขาจะหลับไหลอยู่โอเคป่ะดังนั้นฮะมันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะ เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะโจมตีเขานี่แน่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  คือเข้าใจไหมเขาเป็นคนป่าเขาไม่ใช่เป็นพวก monster หรือซอมบี้ที่ว่าแบบโดนแสงแดดแล้วจะแบบติดไฟอะไรอย่างงี้ไงอ่ะสมัยก่อนเขาติดไฟแต่ว่าตอนนี้ฮะเขาก็แอบหลับนะฮะนี่นี่เห็นป่ะฮะหลับกันหมดเลยฮะอย่าไปรบกวนเขาสวัสดีฮะโอ้โหหลับกันกลางอย่างเงี้ยนะไม่ไปหาร่มไม้นอนดีๆแล้วปะโถโอ้ยคือเราต้องฆ่าเขานิดนึงฮะเพราะอะไรฮะคือเดี๋ยวกลางคืนเขาก็จะเกิดมาอีกทีอะไรอย่างงี้ไง ไม่ถึงเขาก็จะตื่นมาอะไรเงี้ยโอ้ย เฮ้ย อ๋อใช่อันนี้ฮะเป็นน้องสุนัขจิ้งจอกนะฮะหรือเป็นน้องหมาป่าอะไรสักอย่างอย่าไปเข้าใกล้เขาเชื่อผมอย่าไปเข้าใกล้เขาเข้าใกล้เขาสักแป๊บหนึ่งได้แต่ถ้าเกิดเขาเริ่มหอนเมื่อไหร่ก็คือเราต้องออกมาให้ไกลจากเขานี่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 เห็นปะตาเขาเรืองแสง ใช่ถ้าตาเรืองแสงสีเขียวปุ๊บคือเขาเริ่มที่จะแบบไม่เป็นมิตรกับเราแล้วแบบออกไปไกลๆมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยฮะ ในเกม Mini World ให้สังเกตง่ายๆฮะตัวไหนตาเรืองแสงตัวนั้นจะฆ่าเรา <laughs> เป็นวิธีการสังเกตที่แบบง่ายมากๆแป๊บหนึ่งนะนี่อะไรอะผลไม้เหรอ อ๋อกินได้ไหมกินได้ไหมกินได้ไหมกินได้แหละ โอเคพอกินเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะได้เมล็ดพันธุ์ออกมานะฮะขอซ่อมบ้านนิดนึงนะฮะมันคือบ้านชั่วคราวของเราโอเคป่ะเราก็จะทำแบบนี้นิดนึงนะฮะโอเคอ่ะอุดประตูนิดนึงประตู Mini World ทำยังไงขอดูแป๊บนึงนะฮะประตู โอเคฮะนี่ไงสามารถทำประตูได้ปุ๊บโอเคเราก็ทำประตูมาแบบนี้ปั๊บ อ่ะสวยงามเข้าบ้านได้แล้วและข้างหลังตรงนี้ฮะถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะทำกระจกนิดนึงซึ่งกระจกมันต้องใช้ทรายใช่ไหมฮะอ่ะได้ลองดูแล้วกันมาขุดทราย หลังบ้านนี่แหละมาขุดเลยอ่ะไหนๆก็แล้วฮะไอ้เจ้ากระต่ายน้อยตัวนี้ขออนุญาตนะฮะ ไม่อยากทำน้องเลยแต่ก็แบบมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนั่นแหละฮะเนี่ยถ้าเราฆ่ากระต่ายปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้หนังกระต่ายโอเคป่ะฮะซึ่งไอ้เจ้าหนังกระต่ายอันนี้เนี่ยสามารถทำเสื้อกันหนาวได้อ่ะเราก็ไปตบน้องกันสักนิดนึงแล้วกันนะฮะขอโทษนะเนี่ยได้ยินเสียงใช่ไหมมันจะมีเสียงเดินกระต่ายอยู่ชอบแชบชอบแชบชอบแชบ นี่ไงน้องเอาหาย แล้วกระต่ายเนี่ยมันมีตั้งหลายสีเห็นป่ะฮะนี่อันนี้คือเนื้อกระต่ายโอเคป่ะฮะตึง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 เราก็เอามาปิ้งแบบนี้ โอเคเราก็ทำ quest สำเร็จเรียบร้อยฮะไหนขอรับของรางวัลสักนิดนึงสิฮะรับของรางวัลเก็บ คือเราก็ซ่อมบ้านประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะเขาเรียกว่าหน้าต่างชั่วคราวโอเคป่ะ <laughs> หน้าต่างที่ว่าถ้า monster มันแบบจ้าเอ๋มันก็สามารถเขวี้ยงหอกวับเข้ามาในบ้านได้ก็เดี๋ยวค่อยทำกระจกแล้วกันฮะใจเย็นๆโอเคได้อาหารเรียบร้อยแล้วเขาก็ให้เรากินเนื้อย่างต้องกินเนื้ออะไรก็ได้ป่ะแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคกินเนื้ออะไรก็ได้และนี่คือการเอาชีวิตรอดในค่ำคืนแรกของ Mini World บอกแล้วเขาอัปเดตใหม่เห็นป่ะฮะชีวิตมันดูง่ายกว่าเดิมเยอะมากเห็นป่ะฮะก็เล่นตามไม่ยากโอเคป่ะค่อยๆเล่นตามกันไปเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดเราพร้อมป่าหิมะของเราอยู่ข้างหลังตรงนี้นั่นเองฮะอย่าเพิ่งรีบเข้าไปในหิมะโอเคป่ะอยู่ข้างนอกตรงนี้เตรียมความพร้อมก่อนยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกล่าวปิดคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub กันให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะ บายถ้าชอบซีรีส์ Mini World อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย